แบ่งเป็น สาม ปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรก ๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ทุกวันนี้อุตสาหกรรมทางอาหารพัฒนาขึ้นมากนะคะทำให้เรามีอาหารหลากหลายรูปแบบ รวมตลอดจนถึงขนมหวาน แล้วก็เครื่องดื่มหวานๆมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ควบคุมความอยากอาหารได้ยากค่ะ ร่วมกับรูปแบบการทำงานของพวกเราที่เรามักจะใช้ชีวิตในเมืองที่เร่งรีบ ต้องทานฟาสต์ฟู้ดนะคะ เลิกงานดึก ต้องทานมื้อดึกไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ บางทีต้องไปปาร์ตี้กับบริษัท เลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงลูกค้านะคะ เหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุทำให้อ้วนนะคะ สอง ปัจจัยทางด้านพันธุกรรมนะคะ จากข้อมูลทางการแพทย์พบว่าคนไข้โรคอ้วนเนี่ยนะคะ มักจะมีคนในครอบครัวอ้วนด้วย ส่วนโรคอ้วนที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนบางชนิด เช่น melanocortin four receptor ก็จัดเป็นสาเหตุโรคอ้วนในเด็กที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือเป็น สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทั้งหมดค่ะ ข้อที่สามนะคะ ระบบควบคุมสมดุลการใช้พลังงานนะคะ ร่างกายมีฮอร์โมนในแต่ละระบบทำงานร่วมกันในการควบคุมการใช้พลังงานค่ะ เมื่อขาดอาหารเราต้องการพลังงานใช่ไหมคะ เซลล์ไขมัน เซลล์เยื่อบุกระเพาะอาหารก็จะมีการหลั่งฮอร์โมน ไปกระตุ้นให้สมองเราหลั่งสารมาทำให้เรารู้สึกหิว อยากอาหารแล้วก็รับประทานค่ะ เทคโนโลยีการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมมีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพเชิงรุกในหลาย ๆ เรื่องนะคะ รวมทั้งการควบคุมน้ำหนักค่ะ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่าง ดี เอ็น เอ กับความต้องการสารอาหารและการออกกำลังกายเฉพาะบุคคล ทำให้เราสามารถเลือกชนิดและปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับตัวเองในแต่ละวันค่ะ หมอเปรียบง่าย ๆ นะคะ โครโมโซมของเราในทุก ๆ เซลล์จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ค่ะ ในร่างกายเราเปรียบเสมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งในเซลล์นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม บทในแต่ละบทเนี่ยนะคะจะมีตัวหนังสือเรียงตัวกันไปเรื่อยๆ เป็นรหัสคำสั่ง เปรียบเสมือนรหัสที่อยู่บนสาย ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในโครโมโซม ซึ่งรหัสเหล่านี้เราได้รับถ่ายทอดมาจากพ่อและแม่อย่างละครึ่งนะคะ ความผิดปกติหรือโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะคะ มันมักจะเกิดจากรหัสในตัวหนังสือที่มีการเรียงตัวผิด หรือว่าสะกดผิด ทำให้หนังสืออ่านไม่รู้เรื่อง ก็เช่นเดียวกันกับร่างกายเราค่ะ เมื่อมีการเรียงรหัสผิด ก็ทำให้เกิดความผิดปกติหรือว่าเกิดโรคได้ค่ะ นอกจากการตรวจจะช่วยบอกความเสี่ยงยีนโรคอ้วน และชนิดปริมาณสารอาหารที่ร่างกายต้องการเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ ยังบอกเรื่องพฤติกรรมการกิน และปัญหาที่ทำให้อ้วนด้วยนะคะ ถ้าเป็นความแม่นยำในการอ่านรหัสพันธุกรรมของเครื่องมือ ต้องบอกว่าความแม่นยำสูงทีเดียวค่ะ แต่ถ้าถามว่าหากตรวจเจอความผิดปกติของรหัสพันธุกรรม แปลว่าจะเป็นโรคแน่ๆเลยหรือเปล่าเนี่ย ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของพันธุกรรมในแต่ละโรคด้วยนะคะ หากบางโรคนี่บางทีตรวจเจอแล้วมีโอกาสเป็นโรคสูงค่ะ แต่บางพันธุกรรมก็มีโอกาสเป็นประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ อย่างที่บอกนะคะยีนหรือว่ารหัสพันธุกรรมติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดนะคะเป็นเหมือนพิมพ์เขียวของเรานะคะที่ได้รับถ่ายทอดมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนแปลงนะคะการที่คนเราจะเติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่งจริงๆมีสามปัจจัยนะหนึ่งก็คือรหัสพันธุกรรมอันนี้บอกแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะเราได้รับจากบรรพบุรุษแต่ข้อสองสิคะโภชนาการที่เรารับประทานในช่วงที่เรามีการเจริญเติบโตถ้าเราดูแลได้อย่างโภชนาการที่ดีการเจริญเติบโตดีสุขภาพดีสมบูรณ์ได้นะคะและสามสิ่งแวดล้อมการเลี้ยงดูและการใช้ชีวิตค่ะเราเปลี่ยนยีนที่กำหนดติดตัวเรามาไม่ได้นะคะแต่เราปรับรูปแบบการใช้ชีวิตดูแลสุขภาพในทิศทางที่ไม่ทำให้เกิดโรคตามการกำหนดของยีนได้หากเรารู้ตรวจรู้ความเสี่ยงจากการตรวจยีนก็วางแผนการดูแลสุขภาพได้ค่ะ ถ้ามองในแง่การลดน้ำหนักนะคะคนที่ควรจะตรวจได้แก่คนที่ยังจับทางไม่ถูกนะคะว่าเอ๊ะจะลดน้ำหนักยังไงดียังควบคุมอาหารเองทุกวันนี้ทำไม่ได้เลยอันนี้หนึ่งละนะคะสองคนที่มีวินัยในการลดทั้งอาหารและการออกกำลังกายแล้วเอ๊ะแต่แปลกจังเลยทำไมยังลดไม่ได้นะคะสามคนที่ออกกำลังกายแล้วไม่ได้ผลตามที่วางแผนไว้หมายความว่าเราอยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำไมมันไม่ได้สักทีแผนการออกกำลังกายเราทำไมไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ต้องมาดูหน่อยแล้วว่ามีสาเหตุทางพันธุกรรมหรือเปล่านะคะสี่คนที่มีปัญหาสุขภาพหลากหลายอย่างเลยนะคะต้องการลดน้ำหนักอันนี้ต้องมาดูด้วยนะคะว่าเราต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมนะคะและสุดท้ายที่หมออยากจะบอกนะว่าจริงๆแล้วนะคะมันอาจจะไม่เฉพาะคนที่ต้องการลดน้ำหนักก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วหากเราใส่ใจดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนะคะเพราะการตรวจยีนนะคะคือการรู้จักตัวตนเราเองใช่ไหมคะว่าเรามีรหัสพันธุกรรมที่ติดตัวกับเรามาตั้งแต่เกิดเราต้องการรู้ตัวตนเรานะคะเราจะได้วางแผนในการดูแลตัวเองได้เราสามารถรู้ความเสี่ยงในการเกิดโรคนะคะการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ ไม่ต้องค่ะเพราะว่ารหัสพันธุกรรมนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแต่ที่หมอบอกว่ามันน่าสนใจมากกว่านะคะก็คือหลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเราย่อมอยากรู้ว่าได้ผลดีแค่ไหนเราอยากรู้ว่าร่างกายเราดีขึ้นไหมใช่ไหมคะการตรวจองค์ประกอบของร่างกายการตรวจสมดุลฮอร์โมนระดับวิตามินระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดตลอดจนถึงการอัลตราซาวด์ประเมินเรื่องของภาวะไขมันพอกตับที่สัมพันธ์กับโรคอ้วนนะคะอันเนี้ยเวลาตรวจเราได้ผลนะน่าสนใจมากกว่านะเพราะว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างของเราให้เขาหันมาใส่ใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้มีสุขภาพที่ดีรู้เท่าทันรหัสพันธุกรรมแบบเราด้วยค่ะ